หลักสูตรหน้า 73 อยู่นะฮะ ท่านแสดงอธิบายขยายความนะคะอกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10นี่มีทั้งหมด กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นะคะ กายกรรม3เจตนาเจตสิกที่อยู่ในอกุศลจิต12ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเรา จับนะจับหลักให้ดีนะ กรรมตัวนี้ก็คือเจตนาเจตสิก ที่อยู่ในอกุศลจิต12ดวงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วอกุศลจิต12ดวงเนี่ย เราแยกเป็น3ทวาร นะ อกุศลจิต12แยกเป็น3ทวาร3ทวารก็คือกายทวารวจีทวารมโนทวาร เพราะนั้นการทำกรรมเนี่ยทำได้3ทาง เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหมคะ กายกรรมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำกรรมทางกาย เป็นเรื่องของการฆ่ากันอันดับแรกกันฆ่าลักผิดประเวณีนะคะ ฆ่าลักแล้วก็ผิดประเวณีอันนี้เนี่ย แสดงออกทางกายโดยมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องของวจีกรรม4ก็คือโกหกก่อนนะโกหกด่าส่อเสียดเพ้อเจ้อ ทั้ง4อย่างนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอกุศลเจตสิกที่เจตนาเจตสิกที่อยู่ในอกุศล12ที่ พูดออกมาทางปากโดยมากสังเกตนะมันมีคำว่าโดยมากนะคะคำว่าโดยมากนี่มุ่งหมายถึงว่า ถามว่าถ้า พูดโดยมากเนี่ยทางกายทำได้ไหมโกหกได้ โกหกทางกายเอากายโกหกได้แต่ว่าทางปากเนี่ยมันชัดกว่า วาจาชัดกว่า มโนกรรม3เพ่ง2เพ่ง เพ่งอยากได้ กับเพ่งโทษพยาบาท เพ่งอยากได้ก็คืออภิชฌา เพ่งโทษก็คือพยาปาทะเห็นไหมคะเป็นเรื่องของการ เพ่ง นะอันนี้ใช้สำนวนเนาะ ก็คือเจตนาเจตสิกที่เรียกว่าเป็นตัวกรรมนั้นน่ะ เขาคิด ประมวลคิดเอาไว้เป็นสุทธมโนทวารวิถีด้วยนะ เป็นสุทธมโนทวารวิถีมุ่งหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย มันก็ต้องผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายมาก่อนถูกไหมคะเห็นจึงรู้สึกว่าอยากได้ของผู้อื่นใช่ไหมคะ ได้ยินก็รู้สึกอยากได้อย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยเราเรียนไปเพื่ออะไร เพื่อให้กลับมาหาตัวเองประพฤติปฏิบัติใช่ไหมคะ เรียนเพื่อให้รู้ว่า สภาวะที่เกิดทางใจ ที่เป็นเรื่องของการเพ่งอยากได้เนี่ย มันจะออกมาทางกาย โดยการไปฆ่าไปลักไปผิดประเวณีได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของอกุศลกรรมบท10ที่พูดถึงที่ผ่านมาแล้ววันนี้มาเกริ่นนำหน่อยนึงเนี่ย ตอนนี้เรามาเริ่มเรียนในส่วนของ กายกรรมก่อน อกุศลกายกรรมก็คือการทำกรรม ทางกาย มี3ใช่ไหมฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดประเวณี เรามาดูในหนังสือพร้อมกันนะคะหน้า73นะ ปาณาติปาตะเนี่ยที่ท่านแบ่งออกมาเนี่ยนะปานะก็คือเหมือนเป็นลมหายใจอะนะก็คือ ว่าโดยโวหารก็คือสัตว์ทั้งหลาย ว่าโดยปรมัตถ์ท่านบอกว่าเป็นชีวิตรูปชีวิตนาม นะคะคำว่าปานะนี่นะ อติมีสองความหมายนะอติเนี่ยความหมายแรกคือสีคัตถะแปลว่าเร็วความหมายอีกอันหนึ่งก็คือ อติกมะนัตถะแปลว่าก้าวล่วงความเบียดเบียนนะเน้นคำว่าปานะ ทำให้ตกไป นะคะทีนี้ในส่วนของคำแปล รวมๆแล้วปานาติปาตะทำให้สัตว์ ล่วงไปหรือว่าตายนั่นเองนะหรือให้ชีวิตของสัตว์ตกไปโดยเร็ว นะหรืออีกในหนึ่งท่านแปลว่าก้าวล่วงความเบียดเบียนสัตว์ให้ตกไป อันนี้เราดูความหมายนิดนึงก่อนแล้วก็ในส่วนของการวินิจฉัยนี่เรื่องของการฆ่านั่นน่ะมันเป็นเรื่องของวัฏกะเจตนา นะ วัฏกะเจตนา เจตนาเจตสิกค่ะ ซึ่งเป็นตัวกรรมนะมาดูหน้า74ย่อหน้าตรงกลางวินิจฉัยการฆ่าสัตว์นะคะ เห็นไหมคะ วัฏกะเจตนาคือตั้งใจฆ่าเป็นข้อสำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจฆ่าเป็นข้อสำคัญความตั้งใจนี้ชื่อว่าวัฏกะนะวัฏกะเจตนา แล้วในส่วนของวัฏกะเจตนาเนี่ยถ้าเราไปดูนะฮะองค์ตัดสิน หน้า76นะ ที่อาจารย์พาพวกเราเปิดอย่างนี้นี่เพราะว่าเราเรียนกันผ่านมาแล้วนะ
ค่ะ
เป็นทบทวนเฉยๆนะคะ หน้า76เนี่ยเห็นไหมคะองค์ตัดสินกรรมบทนะ สัตว์มีชีวิตปาโนนะปาโนสัตว์มีชีวิต
โนสัตว์มีชีวิต
ปานะสัญญิตารู้ทั้งรู้ว่าสัตว์นั้นน่ะมีชีวิต
ว่า สัตว์มีชีวิตอยู่
วัฏกะจิตตังเนี่ยมีจิตคิดจะฆ่านี่แหละค่ะวัฏกะเจตนาตัวนี้นะ
มีจิต วัฏกะ
วัฏกะจิตตังนี่แหละนะ
เจ
วัฏกะจิตตังมีจิตคิดจะฆ่า นะเห็นไหมฮะปโยโคข้อ4นะ
ความเพียร
อันนี้ขยันทำความเพียรเพื่อให้ตาย
ความเพียร ขยัน
อย่างที่5เตนะมรณังสัตว์ตายลงด้วยความขยันหรือว่าตายลงด้วยความเพียรอาจารย์จะให้พวกเราเห็นนะข้อ3นั่นนะก็คือเจตนาเจตสิกนะ ส่วนข้อ4วิริยะเจตสิกนะคะเขียนได้ให้เขียนนะปโยโคนั่นนะก็คือความเพียรความเพียรวิริยะเจตสิก ดังนั้นเจตนาเจตสิกนะต้องตีคู่ไปกันกับความเพียรความขยัน
ค่ะ
ขยันที่จะไปฆ่าผู้อื่นนะฆ่าสิ่งมีชีวิต คือถ้าครบองค์กรรมบท5เนี้ยนะคะ สัตว์มีชีวิตอยู่รู้ว่าสัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่าทำความเพียรเพื่อให้ตาย สัตว์ตายด้วยความเพียร ถ้าครบ5องค์นี้เรียกว่าครบองค์กรรมบท ปาณาติบาต อกุศลกรรมบทอะนะหน้า75เนี่ยปัฏฐะแปลว่าหนทางตรงนั้นนะคะมอปลาถอถุง
แต่ว่าหนทาง
ปะถะแปลว่าหนทาง ทางที่จะนำไปสู่อบายภูมิ ทางที่จะนำไป สู่สัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
ค่ะ
คือถ้า ฆ่าสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็ครบองค์กรรมบทนี้ก็คือเป็นสัตว์นรก สัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้เลยนะคะแล้วแต่กรรมที่หนักเบานะคะ ถ้ากรรมหนักก็เรียกว่ามหาสาวัชชะ กรรมเบาเรียกว่าอัปปสาวัชชะนะคะเห็นคำว่ามหาสาวัชชะอัปปสาวัชชะไหมคะย่อหน้าตรงกลางตัวหนังสือดำๆใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
หน้า76นะ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่หน้า76หน้า76เนี่ย ที่มี5ข้อข้างบนนะ
ค่ะ
แล้วข้อ4เนี่ยข้อ4ที่บอกว่าประโยโคคือความเพียรเนี่ย
ปโยโค
ความเพียรเนี่ยดึงมาตรงหน้า77ด้านขวามือเราเนี่ยมันจะมีอีก
ปโยคะหกอย่าง
นะ ประโยโคประโยคะความพยายามมี6 อย่างเห็นไหมคะ
ปโยคะ ความพยายาม
ทีนี้6อย่างเนี่ยก็คือต้องพยายาม ฆ่าผู้อื่นด้วยตัวเองหรือไม่ก็ใช้ให้ผู้อื่นฆ่านะคะ เอ่ยปากพูดออกไปนะ แล้วก็มีการปล่อยอาวุธขว้างปาอะไรก็แล้วแต่สร้างถาวรวัตถุดักจับอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งเหล่านี้ มีเรื่องของการใช้วิชาอาคม ใช้อิทธิฤทธิ์อย่างเงี้ยนะฮะได้หมดเลยฆ่านะ การใช้อิทธิฤทธิ์ที่บอกว่า ปกติอิทธิฤทธิ์เนี่ยเกิดกับมหากุศลนะฤทธิ์อะค่ะ ปกติฤทธิ์เกิดกับมหากุศลแต่พอมา ใช้ความเพียรในเรื่องของการฆ่านี่ นะเป็นฤทธิ์ที่เป็นกัมมะชะนะกัมมชะอิทธินะที่นี่ท่านบอกนะหน้า78อะนะหัวข้อที่ 6อะ
ค่ะ ค่ะ
กัมมชะอิทธิก็คือเป็นความสำเร็จที่เกิดจากกรรม
ความพยายาม
อย่างเช่นพวกยักษ์นะคะพวกยักษ์บางจำพวกเนี่ย ถ้าถลึงตาขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาต้องเป็นใหญ่นะแล้วเขาจะมีบริวารถ้าหากว่าบริวาร ผู้ใดเนี่ยนะไม่ฟังเขาถลึงตาใส่เนี่ยตายเลย
คือเป็นไฟค่อนไป
ใช่อ่ะเป็นตายเลยตายอีท่าไหนก็ไม่รู้แล้วเวลานั้นก็มีเขี้ยว นี่เกิดจากกรรม กรรมที่จะต้องมาทำให้คนอื่นตายนะคือมีฤทธิ์อ่ะ แต่ถ้าโกรธเมื่อไหร่ก็คือเคาะก๊อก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 อย่างเงี้ยนะเคาะกี่ครั้งก็ไม่รู้ละแต่ว่า ตายคนที่ถูก เพ่งอยู่ ก็ตายเนี่ยก็ใช้อิทธิฤทธิ์
คือคนที่ไปถูกเพ่งเนี่ยเขาทำผิดจริงๆใช่ไหมถึง
ใช่เขาต้องทำผิดนะก็คือว่ามันอาจจะไม่ถูกใจ เพราะว่ายักษ์ที่จำพวกดุร้ายก็มีเยอะ
ถ้าหากว่าเขาไม่ถูกใจเนี่ยแต่คนนี้เราไปทำเขาตายเขาก็มีบาปด้วย
แน่นอนบาปตลอดเลยค่ะนี่พูดถึงว่า เขาทำเขาก็ต้องบาปอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่า อันนี้เราก็ พูดในหลักการไง
เขาสะสมบาป
ว่า
ความเพียรที่ทำ
ใช่เป็นความขยันที่เขาจะต้องไปทำ
ไปทำ
เขาสามารถใช้ฤทธิ์ ขยันเคาะอ่ะใช่ไหม ฟันกับมือมันอยู่คนละที่เลยนะ แต่เอามือยกไปหาฟันอย่างเงี้ยขยันไหมล่ะ เนี่ยก๊อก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 อย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วตาเนี่ยนะตากับหัวใจมันอยู่ ไม่เหมือนกับว่าอยู่คนละที่เหมือนไม่ไกลกันนะแต่จริงๆแล้วพอใจสั่งก็ตาก็เบิกกว้างขึ้นมาใช่ไหม
เอาใจไปที่ตา แล้วพุ่ง
ถลึงออกไปเลยใช่ไหมก็เรียกถลึงตา เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นเพราะฤทธิ์นะคะ ดังนั้นการฆ่าเนี่ยนะเราจับจังหวะจับประเด็นให้ดีนะ การฆ่าเนี่ยมี5องค์ นะ5องค์ มีอะไรบ้างคะ
มีสัตว์มีชีวิต
สัตว์มีชีวิต
ชีวิต
รู้ว่าสัตว์มีชีวิต
รู้ว่าสัตว์
รู้ว่าสัตว์มีชีวิตก่อนนะมี
มีชีวิต
จิตคิดจะฆ่า
จิตคิดจะฆ่า
มีจิตที่จะฆ่าทำความเพียร
ทำความเพียรเพื่อฆ่านั้น
เพียร
เพื่อให้
เพื่อ
เพื่อฆ่า
ตาย
ฆ่า
นั้นและสัตว์ก็ตายลงด้วยความเพียรนั้น
สัตว์ตายใช่นั่นแหละค่ะ
ด้วยความเพียร
อัน
ห้าข้อนี้แหละ5ข้อนี้เรียกถ้าทำครบทั้ง5นะเรียกว่าครบองค์กรรมบท ทีนี้การจะครบองค์กรรมบทอย่างนี้เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับเรื่องของความเพียรด้วยไงความขยันใช่ไหม
โกหกกรรมบท
และความเพียรเป็นหลักต้นเลยนะ
มีวัฏกะเจตนาก็คือมีเจตนาวัฏกะเจตนา
ในห้าข้อนี้ มีเจตนา แล้วก็มีความ
มีความตั้งใจที่จะทำให้เขาตายอ่ะเป็นหลักเลยเข้าใจเนาะ
ต้องเจตนา
แล้วต้องขยันด้วย
ขยัน
นะเพราะฉะนั้นองค์แห่งการฆ่าเนี่ยนะเราต้องรู้ว่า จะฆ่าในเวลาใด นะคะก่อนฆ่าขณะฆ่าหลังฆ่าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ความแข็งแรงอ่ะความแข็งแรงของจิตอ่ะ
ก่อนฆ่าคิดไว้ก่อน
ใช่ ก็มีเยอะอ่ะ ทุกชีวิตก่อนที่จะถูกฆ่าเนี่ยบุคคลผู้ที่จะต้องไปฆ่าเขาจะต้องคิดไว้ก่อน จะคิดตอนนี้หรือคิดตอนไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมคะคิดทิ้งเอาไว้กี่ปีก็แล้วแต่ใช่ไหมกี่วันกี่เดือนก็แล้วแต่แต่คิดทิ้งเอาไว้ได้หรือไม่ก็คิดตอนนี้ทำตอนนี้ก็คือคิดไว้อยู่แล้วถึงต้องลงมือทำเขาใช่ไหมคะแม้จะเฉพาะหน้าก็เถอะแต่ก็คือคิดไว้ใช่ไหม คิดเร็วมากเลยนะคิดที่จะทำเขาทันทีเนี่ยใช่ไหม อันนี้ค่ะก็คือ นะเรื่องของการฆ่าเนี่ยทีนี้เราก็ มาดูต่อเลยนะ อันนี้นี่ ในส่วนของการฆ่านี่อาจารย์พูด ไป จบไปแล้วนะพูดถึงนะจบไปแล้ว
เมื่อ
ต่อไปเป็นเรื่องอทินนาทานเลยนะคะ
อทินนาทาน
ไปอ่านซ้ำได้ค่ะพวกนี้นะแล้วก็ไปดูวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ได้ อทินนาทานนะ อทินนาทานหน้า92นะคะ หนังสือหน้า92อทินนาทานะ แยกบทออกได้3บทอะอันหนึ่งนะบทหนึ่งอะบทหนึ่งออ่าง
ทินนะ ทินนะหรืออา
อะ
ทินนะ
ทาน
บทหนึ่งอาทานะอีกบทหนึ่ง
บทหนึ่ง
อะเนี่ยท่านบอกว่าเป็นคำปฏิเสธใช่ไหม
อะ
ทินนะ ทินนะก็คือวัตถุ
วัตถุที่เจ้าของอนุญาต
ที่จะเจ้าของเขาอนุญาตให้ ตัวนี้นะทินนะเนี่ยก็คือสิ่งของทุกอย่างนะของกินของใช้
อาทาน
ที่เขาอนุญาตให้อาทานะ ยึดถือเอานะอาทานะแปลว่ายึดถือเอา
มาจาก มาจากอุปทานหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นพวกอุปทานใช่ค่ะ แต่นี่ก็ การยึดถือเอานะเมื่อรวมกันแล้วเป็นอทินนาทานะอทินนาทาน การยึดถือเอานี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณพร คือตัวโลภะที่เป็นอุปทานน่ะ อันนั้นมันยึดแบบไม่ปล่อยนะแต่อันเนี้ยเหมือนกับว่า อยากได้ของคนอื่น อยากได้ของคนอื่นแล้วก็ เอามาเป็นของตัวเองต่างกันกับอุปทานไหมอุปทานนี่ก็คือตัวเองอ่ะมีอยู่แล้วของตัวเอง แล้วก็ยึดของตัวเองด้วย แล้วก็ไม่ปล่อยด้วย
แต่จะมาเป็นของคนอื่น
ใช่ไหม เหมือนกบอยู่ในปากงู เนาะเหมือนกบอยู่ในปากงูค่ะ
ก็คาบเอาไว้ตลอด
งูเขาจะคาบกบไว้ตลอดนั่นแหละเหมือนยึดไว้อะนะอทินนาทานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลักขโมยไง มันเป็นเรื่องของการลักขโมยไว้นั้น มันจะต่างจากตรงตัวอุปทานอยู่บ้างเหมือนกันนะมันต่างกันอยู่นะ
ใช่ใช่ไอ้ตรงนั้นมันเป็นตัวย่ออันนี้เป็นตัว
ค่ะ พอท่านรวมแล้วท่านรวมว่ายึดถือเอาวัตถุสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต เน้นตรงที่ว่าเจ้าของไม่ได้อนุญาตเรื่องนี้ หรือว่าเจ้าของหวงแหนมีสองอย่าง หนึ่งไม่ได้อนุญาตสองหวง นะหวงเอาไว้ถ้าเขายังหวงอยู่แล้วก็ไปเอาของเขาเนี่ยโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตนี่ก็คือองค์กรรมบทอ่ะมันเดี๋ยวมันจะขาดได้นะ